สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดงซิตี้ครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูน ผู้บ่าวหน้ากลมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตครับคลิปนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงามของพี่ปองนะครับ ใช่ล่ะพี่ปอง <laughs> เบิ่งพี่ปองครับมื้อนี้พี่ปองสิเปิดแบบยกคอกเหมือนเดิมนะพี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับเริ่มจากแม่นี่พี่น้องแม่ขี้ดื้อ <laughs> บ่าวจูนว่าแม่ขี้ดื้อเพิ่นพี่ปองเพิ่นให้อิสระกับงัวนะครับเพิ่นเอามาลามไว้กลางไห้เนาะพี่เนาะให้พี่เด่นห้องเห็นเต็มๆครับมื้อนี้เปิดแบบยกคอกเนาะพี่
จ้ะ จ้ะ
แม่นี่ท้ายสูงประมาณ100เดี๋ยวเด้อบ่าวจูนย่างเข้าไปใกล้ๆก่อนพี่น้อง ประมาณ140ได้เนาะพี่เนาะ ประมาณ140แข้งขาสมส่วนครับโอ้แนมกล้องแล้ว เพิ่นอายุจักเดือนล่ะพี่ปอง
อันนี้ปีกว่าล่ะค่ะ
ปีกว่าผสมไว้แล้ว
ผสมแล้วค่ะ
อ๋อใบนี่เนาะครับเนาะ
ค่ะ
มิสเตอร์ ไผ่นี่
การแลก 68
KF KF68 กาเลตนะครับกาเลต KF68 มีใบมีหลอดครับพี่น้องผสมไว้เมื่อวันที่10สิงหาอ๋อเพิ่งผสมได้รอบหนึ่งพอแม่นบ่พี่ รอบหนึ่งพอดี
ค่ะ
ผ่านรอบ
พันรอบ
มือนี้
ค่ะ
แม่นครับผ่านรอบมือนี้พี่น้องบ่ขึ้นเนาะพี่ป๋องเนาะ
ไม่ขึ้นแล้วติดแล้วค่ะ
น่าสิติดนะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นย่างเซยพุ่นเนี่ยกินหญ้าย่างเสืออยู่เปิดไว้เท่าไดครับพี่แม่นี่
อันนี้45ค่ะ
45เดี๋ยวบ่าวจูนพาเบิ่งใกล้ๆเด้อพี่น้องงัวเพิ่นบ่ได้ผูก <laughs> คาดว่าสิเป็น EP หนึ่งที่บ่าวจูนเมื่อยนะครับเมื่อยย้อนย่างนำก้นงัวแข้งขาถือว่าสมส่วนครับพี่น้องแข้งขายาวคลิปหูดำออกโบดนิดนึงครับขอขาขาวนะครับหน้าขาออกสีดำนิดนึงนะครับหลังเปนะครับเป็นงัว น่าจะเป็นไทยกลางเนาะพี่ป๋องเนาะ
จ้ะ
ครับผม เต้านมเพิ่นคือลงแล้วเตรียมมีลูกแล้วตัวนี้
อืม
<laughs> เล็บงามขาบ่ทกบ่ถอแน่นอนพี่น้องเพราะว่า ย่างล่องคล้องล่องคล้องล่องคล้องอยู่หันไปเลยมาตั้งในดงพุ่นเด้ <laughs> หน้าสวยนะครับ ขวัญอยู่หมองนางทับนะครับ นม มีติงบ่พี่ปองบ่มีเนาะ บ่มีติงนะครับนมสีงามพี่น้อง หางเปรี้ยวนะครับ งัวแม่สาวพี่น้องอาจจะบ่เห็นเด้อครับเธอเพราะว่ามันหย่อนแสงนะครับ ถือว่าใส่ได้นะครับเปิดไว้เท่าไดพี่ปอง
45ค่ะ
45,000 บาท ราคาห้อง เนาะครับเนาะ ราคาห้องโอ้ยเพิ่นห้องแบบใจดียิ้มเบิ่งงวดนี่ พี่น้องถ้าฟังราคาดีๆเด้อครับงวด <laughs> เอาจังใดก็มาฮอดพี่แล้วเอาตัวพี่ก่อนแล้วพี่ป๋องเนาะ
จ้ะ
เพิ่มจากเอาลูกเพิ่นก็มาพี่ละบานเฮ็ดจังใดเนาะลูกสิไปอยู่กับแม่เดี๋ยวจังไปเบิ่งกับแม่เบิ่งลูกเพิ่นก่อนพี่น้องลูกนี่เป็นตัวเมียนะครับนะอายุจักเดือนละครับนี่
อายุประมาณ 4 เดือนเหรอคะ
4 เดือนนะครับ
4 เดือน
หนังหนาพี่น้อง
สาว
เป็นลูกพ่อใดบ่หูแม่นบ่ครับ
ค่ะ
เป็นลูกพ่อใดบ่หูนะครับ แม่นี่มาเบิ่งแม่นี่ก่อนนะครับพี่ปองเดี๋ยวจังไปเบิ่งกับอันแม่เพิ่นเนาะแม่นี่ท้ายสูงประมาณเกือบๆ150แม่นบ่พี่
ค่ะ
ประมาณเกือบๆ150เป็น แบบนี้เพิ่นเป็นฮินดูบราซิลหรือว่ากระทบนี่
ฮินดูค่ะฮินดูใช่
ฮินดูบราซิลนะครับเนาะ ท้ายสูงประมาณ100เกือบๆ150หรือสิประมาณ150พี่น้องบ่าวจูนขอโทษขออภัยหลายๆครับเพราะว่าอยู่นี่เพิ่นเป็นห้อยขี่ไถย่างขึ้นย่างลง <laughs> ง้ออยู่หม่องสูงหม่องต่ำนะครับแข้งขาถือว่าใหญ่ครับถ้าเทียบกับโตเพิ่นนะครับเนาะเพิ่นได้ลูกจักโตแล้วครับนี่
ลูกแรกค่ะ
ลูกแรกนะครับเนาะ
สาวกำลังผสม CY
อ๋อใบนี้แล้วครับ
ใช่ 096
CY096 มีใบมีหลอดพี่น้อง ผสมเมื่อวันที่10 สิงหาเอ้ย15 สิงหาที่ผ่านมา เกือบรอบแล้วตัวนี้ แม่นบ่ครับ
ค่ะ
อีกประมาณ4-5 มื้อ 4-5 มื้อกับสิรอบนึงแหละพี่น้อง พ่วงหางยาวเกือบหอดพื้นครับแข้งขาถือว่าใหญ่นะครับ เครื่องดำเป็นฮินดูบราซิลหูเลยปากนิดนึงนะครับ ท้ายถือว่าใหญ่แต่ว่างัวให้นี่เต็มเนาะพี่ปองเนาะ เมื่อกี้พี่ปอง
งวดสาว
งัวสาวเพิ่นว่าเพิ่นไปต่างจังหวัดหลายหลายอาทิตย์
7 มื้อ
7 มื้อ ไปต่างจังหวัด7 มื้อกลับมางัวจอยเพิ่นว่า <laughs> โอ้ยกะสิจอยคักจอยเนี่ยมันบ่ได้จอยดอกพี่ปองงัวให้เต็มซื่อๆครับนมงามพี่น้องเปิดไว้เท่าไดครับพี่แม่นี่
57ค่ะ
57,000 บาท ราคาห้องนะครับเนาะขาบ่ทกบ่ถอนประกันตำหนิเนาะพี่ปองเนาะ
ค่ะ ประกันค่ะ
ครับแข้งขาถือมาใหญ่57,000 บาท ผสมซีไว้ไว้พี่น้องเกือบผ่านรอบแล้วนะครับนี่คือแม่นี่นะครับ
ค่ะ
ขวัญอยู่หม่องนั่งทับ กระดูกบ่สุดนะครับเบิ่งจากสายตาบาจูนข้อสร้างงามพี่น้องถือว่าใส่ได้นะครับขอขาดำออกโบสเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
ออกโบสอยู่ 57,000 บาทราคาห้องอ่ะมาเบิ่งแม่นี่มันพี่น้อง แม่นี่ครับแดงองค์ตรงเลยครับ เพิ่นได้ดูจักโตแล้วครับแม่นี่
แม่นี่ได้ลูกประมาณ 2 โตเนี่ย
สองโตเพราะว่ามีขยัก
ค่ะ
อยู่สอง
ค่ะ
เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ลูก เดี๋ยวบ่าวจูนเบิ่งก่อนหนึ่งหรือสองพี่น้องบ่าวจูนกับบ่มั่นใจนาซีสองครับ นาซีสองนะครับเนาะ แข้งขาถือว่าสมส่วนครับแดงจึงคืงเลยแม่นี่สีบ่มีตกครับ โค่นหาง ใหญ่นะครับกลมใหญ่เครื่องดำพ่วงหางใหญ่นะครับนมซีเต้า นาซีลูกสองถ้าบ่าวจูนเบิ่งผิดก็ขอโทษขออภัยครับพี่น้องท่านใดสนใจกับมาเบิ่งตัวจริงเพิ่นเอานะครับ ผสมพอกาเลตไว้เนาะพี่ป๋องเนาะ
ค่ะ
KF68 นะครับผสมเมื่อ13 สิงหาที่ผ่านมาผ่านรอบแล้ว แม่นบ่เฮ้ย ยังอีก3 มื้อ อีก3 มื้อผ่านรอบครับพี่ปองว่าน่าสิผ่านบ่นี่
มันก็ยังบ่ได้ขึ้นโคมหยังเด้ล่ะ
<laughs> ท่านนี่ขึ้นท่านนี่แสดงอาการนะครับเนาะอีกประมาณ3
ค่ะ
มื้อสิผ่านรอบพี่น้องเปิดไว้เท่าได้ครับพี่ปองแม่นี่
อันนี้ว่าจะเปิดไว้58จ้ะ
58,000 บาท
ค่ะ
ราคาห้องนะครับเนาะ
ราคาห้อง
ลำโตยาวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผาหลังเที่ยงทีรี่เลยพี่น้องสีนี่หายห่วงเลยครับแต่ว่างัวเพิ่นบ่เต็มปานใดนะครับแข้งขาถือว่าสมส่วนพี่น้อง 58,000 บาทสำหรับแม่นี่เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ย่าวไปเฮ้าบานนี่เดี๋ยวสวยกว่านี้เดี๋ยวมันสีห่อนหลายกว่านี้ไปเบิ่งอีกใกล้ๆครับ แม่นี่นะครับเนาะ
แม่นี่ท้องได้3 เดือนกว่าล่ะค่ะ แม่นี่
3 เดือนกว่าแล้ว
ค่ะท้องแน่นอน
ท้องแน่นอนประกันท้อง
ประกันท้องแต่โคมตัว
ครับ โคมบามัน
ใช่ค่ะ
ครับเป็นพอบามันเลือดลอยท้ายเพิ่นนาสิสูงประมาณ150กว่าๆเนาะพี่ป๋องเนาะ
ค่ะ
เป็นงัว น่าจะเป็นไทยใหญ่นะครับ เอ้ยใช่มันเป็นไทยกลางพี่น้องน่าจะเป็นไทยกลางนะครับ แข้งขาถือว่าสมส่วนพี่น้องตามสไตล์งัวไทยกลางครับ ขวัญอยู่หม่องกลางห่มนะครับ งัวบ่เต็มปันไดเนาะพี่ป๋องเนาะ ถือว่าให้เต็มปันไดแต่ว่าแข้งขาใส่ได้ครับพี่น้องเรียบงามนะครับนิดฮัดฮึดฮัดนี่
อุ้ย
<laughs> ว่าแล้ว <laughs> เอ้ย
ไม่เคยเจอใช่ไหม
บักกอกเน็กเด้ <laughs> บ่ได้ย่านได้บาจูนง่วงขึ้นฮัดฮัดเนี่ยนี่ <laughs> บักกอกเน็กปั๊บโหลด <laughs> เปิดไปเท่าไดครับนี่
อันนี้ไว้เปิดไว้59ค่ะ
59,000 บาทเพิ่นมักหยอกพี่น้องง่วงมักหยอกว่างหันก็ย่างผ่านไปผ่านมาเพิ่นก็บ่ว่าหยัง
เพราะ
<laughs> พอถือกล้องขึ้นฮึดฮัดฮึดฮัดใส่ 59,000 บาทนะครับ
ค่ะ
ท้อง4 เดือนประกันท้องคม
ประกันท้องแน่นอนค่ะตัวนี้
ครับท้องแน่นอนขาบ่ทกบ่ถอนพี่น้องทายาง
บ่ทกบ่ถอน
ครับโค่นหางกลมไปใส่อีกอันนั้น <laughs> โค่นหางกลมนะครับ เครื่องดำพ่วงหางยาวเกือบหอดพื้นพี่น้อง นี่คือราคาห้องของแม่นี่เนาะครับเนาะ โอ้ง่วงบ่อาบน้ำเลยอารมณ์บ่ดีซื่อๆดอก <laughs> เอามาเบิ่งแม่นี่ครับพี่น้องบ้านนี่โอ้แดดฮ้อนแห้ง ว่ามาแต่เช้าเลยได้หนีบ่าวจูนเริ่มซองเงียบๆแล้วแม่นี่นะครับ พี่ปองเพิ่นเอิ้นแม่กระทิ่งแดง แม่นบ่พี่แม่นี่มันบ่
แมนค่ะ แมนกระทิ่ง
แม่กระทิ่งแม่กระทิ่งนะครับแดงจึงครึงเลยพี่น้องพ่วงหางงามนะครับโค่นหางใหญ่หลังเป แดงนะครับแดงองค์ตรงเลย ถ้ายืนงามนะครับแม่กระทิ่ง ถือว่าใส่ได้ เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้เนาะพี่ป๋องเนาะ
ค่ะ
ครับ ท้ายเพิ่นน่าสิสูงประมาณ145บวกพี่น้องเกือบเกือบ150เดี๋ยวบ่าวจูนย่างเขาเป็นไกลๆก่อนครับ ว่างหันกินหญ้าเซ้ยได้พี่น้องพอบ่าวจูนถือกล้องขึ้นว่ากันย่างหุ่นแต่ละตัว <laughs> ย่านกล้องบ่ <laughs> เพิ่นได้ลูกจักโตแล้วครับนี่
น่าจะ
สอง
ตัวที่สองอยู่ในท้องค่ะ
น่าจะสองในท้องเนาะครับเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
พอเบิงเขาเพิ่นหนึ่งขยักพี่น้อง น่าจะสองในท้องสองพอนี่เนาะครับเนาะ
ค่ะ
SK 594พอมารวยนะครับพอมารวยผสมเมื่อ14มิถุนาที่ผ่านมาพี่น้องกำหนดคลอดมิถุนาไอ้มีนาปีหน้ามิถุนากรกฎาสิงหา2 เดือนกว่าแล้ว ประมาณ50มื้อเกือบ3 รอบแล้วพี่น้อง ท่านในเศร้าเนาะพี่ปอง
ยังค่ะ ยังไม่ได้ซาว
ยังไม่ได้ซาว แต่ว่ากับบ่มีอาการขึ้น
ค่ะ
น่าจะติดเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
น่าจะติดถ้าเทียบกับลำโตเพิ่นนี่แม่นี่ถือว่าแข้งขาใหญ่พี่น้องลึงกระชับนะครับเนาะ สีนี่หายห่วงครับข้างบนนะครับ งามแม่นี่ถือว่างามใส่ได้ครับ ผู้ใดหาแม่บอกแม่พันธุ์ราคาเท่าใดพี่ปอง
59ค่ะ
59,000 บาท ผู้ใดหาแม่บอกแม่พันธุ์ราคา ครึ่งแสนนะครับโอ้ย59,000สุดยอดราคานี่หายห่วงงวดนี้พี่ปองบอกว่าเปิดแบบ ลดกระหน่ำ summer sale <laughs> ลำโตยาวขาบทบถอน59,000 บาท ผสมพอมารวยไว้ครับพี่น้อง นี่คือ แม่ที่เท่าไหร่แล้วนี่สี่บอกเฮ้ย
แม่ที่สี่ละค่ะ
แม่ที่สี่ไปเบิงแม่ที่หาครับบานนี่
แม่ที่ห้า
แม่ที่หาที่บ้าวจุนบอกว่าลูกเพิ่นนะครับ นี่คือลูกเพิ่นเนาะ
นี่ลูกสาวเพิ่น
ลูกเพิ่นอยู่ในห่มนะครับ อยู่ในห่ม ท้ายสูงประมาณ120ถึงบ่น้อยเอาอย่าฟ้าวไปเห็ดบอกกันก่อน <laughs> แม่เพิ่นท้ายสูงประมาณ160พี่น้องเป็น ฮินดูบาซินเนาะพี่ป๋องเนาะ
ค่ะ
ฮินดูบาซินแข้งขายาวครับพ่วงหางยาว งัวเพิ่นให้นมลูกเพิ่นท่านได้แยกลูกท่านได้แยกนมแม่นบ่พี่ป๋อง
ค่ะ ก็กินอยู่
กินอยู่เรื่อยๆนะครับ
ค่ะ กินอยู่เรื่อยๆอยู่ค่ะ
ครับเพิ่นเลยท่านได้เต็มปานใดเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ย้อนว่าเพิ่นให้นมลูกถือว่าใหญ่ครับแม่นี่ ใหญ่นะครับลูกทรงลูกใส่ได้นะครับลูกเก่งตามสไตล์ลูกฮินดูบาซินนะครับลูกเพิ่นนี่ผสมบามันไว้แม่นบ่พ่อ
อ่า ลูกเพิ่นในท้องหรือตัวใด
บ่แม่นตัวนี้ไหม
อ๋อ บามันค่ะบามัน
บามัน ดึงหูมาแล้วพี่น้องถือว่างามนะครับลูกเพิ่น ต่อมาในท้องเพิ่นมี
สติงเลค่ะ
สติงเลใบนี้เนาะครับเนาะ
ค่ะ ท้องแน่นอนค่ะ
สติงเล
การันตี
มีหลอดสีเขียวการันตีทอง8มิถุนา63มันที่ผสมเอาของขากัน <laughs> กำหนดคลอดมีหน้าปีหน้าแสดงว่าพี่เศร้าแล้ว
ค่ะ ท้องค่ะ
ท้องประกันท้องนะครับ
ค่ะ ประกันท้องแน่นอน
ประกันท้องแม่สติงเล่นะครับพี่น้อง มิถุนากรกฎาสิงหา2 เดือนสิเข้า3 เดือนละพี่น้องอีกอาทิตย์หนึ่งก็ครบ3 เดือนประกันท้องเรียบร้อยนะครับเปิดไว้เท่าไหร่ครับโคมนี่
90ค่ะ
90,000 บาทราคาห้อง นะครับเนาะต่อรองได้ นมงามนมงามครับพี่น้องเพิ่นได้ลูกจักโตแล้วครับนี่
ลูก อันนี้ลูกสองในท้อง
ลูกสองในท้อง
ค่ะ
อ๋อลูกแรกคือตัวนี้
ใช่ค่ะ
ลูกแรกคือตัวนี้ครับพี่น้องถือว่าทรงลูกได้การเลยนะครับเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเขาเนาะลูกเพิ่นเนาะ
บ่ค่ะบ่ได้เฮ็ดค่ะ ธรรมชาติเลยค่ะตัวนี้
ธรรมชาติ พี่ปองว่าลูกเพิ่นจักเดือนก่อนเหรอ
ประมาณ4 เดือนนะมั้งคะ
4 เดือนนะครับเนาะ
ค่ะ
โอ้ถ้าเฮ็ดเขานี่งามเลยครับพี่น้องลูก4 เดือนนี่ เนื้อหนังเพิ่นมาได้ครับสีหายห่วงเลยขุนนิดนึงนี่อุ้ยเทิงใหญ่เทิงงามนะครับเพราะว่าแม่เพิ่นสูงเนาะพี่ปองเนาะ
ค่ะ
ราคา 90,000 บาทราคาห้องคมนี่ แม่นบ่ครับ
ค่ะ
ครับเหลือตัวใดบานนี่
เหลือหนุ่มน้อยผู้บ่าวน้อย
ผู้บ่าว โอ้ผู้บ่าวน้อยโอ้ เอามาเบิ่งผู้บ่าวน้อยพี่น้อง อยู่นี่ห่มเด้อครับผู้บ่าวน้อยนี่ ผู้บ่าวน้อยนี่เพิ่นเป็นลูกผู้ใดพี่ปอง
KF31 ค่ะ
มีใบเพิ่นบ่ครับ
อัน เดี๋ยวจะไปเอามาอยู่
อ๋อ สิไปเอามาอยู่หมายถึงว่าบ่ได้เอาใบมานำตอนซื้อ
ค่ะ ค่ะ
ครับลูก KF31 เพิ่นได้จักเดือนแล้วครับพี่ปอง
โอ้ประมาณ5 เดือนกว่าเนี่ยค่ะ
5-6 เดือนนี่เนาะ
ค่ะ
งัวประมาณครึ่งปี KF31 ตามสไตล์เพิ่นพี่น้องมันเป็นตะดื้ออยู่เนาะ <laughs> หัวมองออกหลอกอยู่ บางหันก็ยืนอยู่กลางแดดอยู่บางหันนี่ แข้งขาใหญ่พี่น้องหน้าขาดำนะครับ คอขาดำเป็นงัว ผู้น้อยเนาะพี่ปองเนาะ
ค่ะ
คลิปหูดำนะครับเขาเพิ่นเฮ็ดแล้วเนาะครับเนาะ แม่นบ่
ธรรมชาติค่ะมาธรรมชาติ
ธรรมชาติบ่โอ้แม่นพี่น้องถ้าเฮ็ดแล้วเพิ่นสิหัวหลุนกว่านี้อันนี้ถือว่าบ่หลุนปานใดเนาะพี่ปองเนาะแต่ว่าเป็นบามันเลือดสูงบ่แม่นหยังได้พี่น้องนั่น
ค่ะ ค่ะ
หินตัวบักใหญ่นึงหยอกเพิ่นนั่น <laughs> ยึกยักยึกยักนั่นโอ้อยากมีไม้มาตีหินให้เด้แข้งขาถือว่าใหญ่ครับแดงจนซ้ำ แดงอีหลีได้พี่น้องงัวแม่อันพ่อนี่โค่นหางใหญ่นะครับเปเลดเฟดเลยให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับยึกยักยึกยักนี่คือ หินหลาย <laughs> โอ้ยกับออกไปแดดแหน่หินมันมาคมลูกเอ้ยเปิดไว้เท่าไดครับพี่ปอง
อันนี้ว่าจะเปิดอยู่ที่45ค่ะ
45,000 บาท ราคาห้องนะครับเนาะต่อรองได้คือเก่า
ค่ะได้ค่ะ
ต่อรองได้ 45,000 บาทเป็นงัว หนุ่มน้อยลูกชาย KF ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจคือพี่ปองสามารถไปเอาใบเพิ่นมาได้เนาะ
ค่ะ
มื้อนั้นนาสีฟ้าวบ่ได้เอาใบมานำหรืออาจสิลืมนี่ล่ะ <laughs> บ่าวจูนว่าน่าสิลืมมากกว่านะครับอู้หน้าขาแข้งขาใหญ่พี่น้องถือว่าใส่ได้เลยครับ 45,000 บาทผู้ใดหางัวไปคุ้มฝูงนะครับพอพันธุ์น้อยๆนะครับถือว่าใส่ได้ ขวัญเพิ่นยืนหม่องนั่งทับเนาะพี่ปองเนาะ
ค่ะ
ขวัญอยู่หม่องนั่งทับเบิดแล้วบ่ครับนี่
เบิดละค่ะ
เบิดแล้วมานี่ถ้าพี่น้องสนใจงัวพี่ปองโทรมาหาพี่ปองเบอร์ใดครับ
0870756640ค่ะ
ครับ
แล้วก็ 0641503720ค่ะ
ครับพี่ปองพี่กัดบ้านหน้าว่าหน้าว่า
บ้านนาหว่าตำบลโนนโพ
<laughs> ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
ครับพี่ปองคนงามคนเก่า
ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> มื้อนี้เปิดงัวให้พี่ให้น้องเบิ่งแบบยกคอกราคาแบบลดกระหน่ำ summer sale ต้อนรับน้ำทามาบ้านเฮานะพี่ปองเนาะในหน้าเริ่มมีน้ำแล้ว
ค่ะ
<laughs> เพิ่นว่านะครับมื้อนี้นะครับบ่าวจูนก็ขอขอบคุณพี่ปองเป็นอย่างสูงครับที่ให้บ่าวจูนมาเบิ่งงัวงามๆในคลิปนี้ครับและก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูนไลเดอร์ by หัวดงซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนหาเบิ่งงัวงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องสำหรับคลิปนี้ลาไปด้วย ออกแดดบ่นอนนี่เนาะ <laughs> พ่อน้อยรูปรอครับลูกKF31 เนาะพี่ป๋องเนาะ
ค่ะ
ครับลูก KF31 พี่น้องท่านใดสนใจ45พี่น้องราคาถือว่าใส่ได้ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ